สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออเดอร์ครีมสลายฝ้าปังมากนะคะ ปังอีกแล้ว ต้องขอขอบบุญขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องท่านใดที่เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ อยากหน้ากระจ่างใสไร้สิวก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะพี่น้อง ครีมดีการันตีจากยอดขายนะคะ พี่น้องปังทุกมื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นซาวนะคะ ข้าวปุ้นซาวอุบลราชธานีเด้อพี่น้องค่ะ ใส่บักพริกป่นไปแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยนะคะ โอ้ย ได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยเด้อพี่น้อง แมงวันหลายหลาย จะแม่นหลายคักหลายแน่ หลายโพดหลายโพด สิบ่เปิดพัดลมก็บ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ มันก็สิท่อไมค์เนาะ พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวเนาะค่ะเนาะ มีผักขา ผักก้านจองลวกนะคะ แล้วก็มีบักถั่วงอก แซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ มื้อนี้มาหลายกว่าทุกมื้อแหม จักอิหยัง มันฮ้อนหรือมันหยังบุ แซ่บ คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจักบาดพี่น้อง ผักลวกหลายๆนะคะ เปิดพัดลมใส่ให้ได้วะ ให้พี่ม่อนเพิ่นยืนวี่ให้อยู่ข้างหลังพี่น้อง บ่เห็นบ่ได้ บ่ใช่นะพี่
แต่เบาๆนะ แกถ่ายคลิป
แซ่บ มาเยอะค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็แม่นฝนตกในบ้าน จั่งว่าอึ่งออก อยู่นาก็บ่ตกนะคะ คือใช้ตอนเที่ยงนี่บ่ คือใช้ เส้นสดๆ เส้นน้อยๆนะคะพี่น้อง บีบใหม่ๆ แซ่บ
ราคาบีบใหม่ๆ สั่งยังบีบ
บีบสดๆ เส้นมันจะน้อยๆนะคะดูดน้ำดีดี ร้านอยู่น่าจะรวยกับแซ่บพี่น้องค่ะเมื่อมีโอกาสได้เข้าไปซื้อนะคะ เพิ่นซื้อร้านอิหยังหรอ
ทางออกโรงพยาบาล
ขอไปอำเภอน่าจะรวยมักไปซื้อนะคะ ข้าวปุ้นซาวร้านดังคือกัน น้ำยาเพิ่นจะแซ่บ หอมปลาร้า บิดยอดผักขาใช่ คิดจะกินแนวนี้นะคะพี่น้องมื้อนี้ ข้าวปุ้นซาวแถวใดแซ่บพี่น้องค่ะคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อค่ะ คนมากินข้าวปุ้นนะคะ
เดิน เดิน
แซ่บนัว กินอย่างเดียวพี่น้อง เผ็ดทั้งนัวพี่น้องค่ะ แมงวันก็หลายพ่อแมงวันเอ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ่นซาวนะคะ อุบลนะคะ แถวบ้านนี่แหละพี่น้องค่ะ เส้นใหม่ๆสดๆนะคะสั่งเขาบีบมาใหม่ๆเลยพี่น้องน้ำปลาร้าก็นัวๆหอมๆนะคะเอ้าผู้ใดมักเมนูนี่กับ จัดตามได้เลยพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ มันคัก ส่วนมาสอนฮวกเบิดมื้อ แดดบดมื้อนี้ ฟ้าครึมๆบ่มีแดดเลย อากาศดี
ว้าวว้าวว้าว
ได้บ่
ได้ได้ได้
ให้หน้าบ้าน ได้ไปได้ไป
คักเว้ยคักคัก
ทัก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 
ได้เป็นถ้วยน้อยอยู่ตัวนี้ อยู่ตัวใหญ่ๆมีขาแล้วตัวนี้ โอ้คุณน่ะ
โอ้ตาย เป็นลม
โอ้มือข่อย คืองามทำไม
มา เที่ยงกัน